อ่ะใช่คะปีนี้พรีเซนตรงพรีเซนเตอร์เข้ามาเยอะไหมเอ่ย
ค่ะก็วันนี้ก็มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ค่ะของชื่อว่า
ค่ะ
Tomato Plex ค่ะก็ดีใจมากๆเลยเป็นบริษัทที่เอ่อคุณท่านประธานเขาเป็นพี่ชายพี่สาวเต้ยพอดีด้วยค่ะก็พี่โอ๊คกับพี่โอปอเป็นเป็นแบบท่านประธานของบริษัทแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะเป็นบริษัทของเขาเลยค่ะก็มาแสดงความยินดีด้วยแล้วก็มาในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ
ปีนี้เยอะไหมคะ
ค่ะก็
<chuckles>
เหมือนเดิมค่ะยังรับได้อีกนะคะ
เออ
ยังมีส่
<laughs>
<laughs> ค่ะ
วนไหนที่ยังไม่ได้รับบ้างไหมคะพี่
โอ้ย
เออ
เต้ย
มีเต็มเลยค่ะสามารถรับได้อีกเต็มเลยค่ะตอนนี้ขายของ <laughs> ค่ะก็ช่วงนี้ถ่ายละครอยู่ด้วยค่ะ
<chuckles> เออ นะคะ อืม
ใช่ใช่
ค่ะคือสำหรับงานในเรื่องของพรีเซนเตอร์ค่ะปีหน้าค่ะเออมีแบบว่าคุยอะไรกันอยู่บ้างไหม
ค่ะ ก็จริงๆเรื่องพรีเซนเตอร์ก็มีคุยอยู่ตลอดค่ะทางพี่ผู้จัดการก็จะคอยดูคอยคุยให้อยู่เรื่อยๆค่ะใช่ค่ะประกอบกับเดี๋ยวมีละคร
ค่ะ
on ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะนั่นแหละค่ะสามารถรับได้อีกนะคะ
<laughs> ค่ะทีนี้เด็กๆเออนักแสดงรุ่นใหม่เนาะน้องๆเออเข้ามาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเองต้องดูแลตัวเองอะไรเพิ่มขึ้นไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืมอ่าด้วยน้องๆรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจริงๆตอนนี้ก็คือแบบวงการเราก็ค่อนข้างกว้างมากแล้วก็จริงๆตอนนี้เต้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
เออ
global มากๆแล้วอะค่ะมันไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทยอย่างเดียวมันแบบโอ้โหแบบมีประเทศนงประเทศนี้อะไรเยอะแยะมากมายก็ก็ต้องจริงๆเราก็ดูแลตัวเองเหมือนเดิมค่ะก็
ค่ะ
quality งานที่เราทำนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราทำเราก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดค่ะ
ค่ะ ค่ะโตแล้วแต่ว่าหน้าเราก็ยังสตาร์ฟไว้อยู่อันนี้ยังขายงานได้ไหมคะ
ค่ะก็นี่แหละค่ะก็มีแบบดูแลตัวเองด้วยที่แบบอ่าหน้าเด็กตัวเล็กอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบความโชคดีแต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองไปด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบอายุก็เยอะขึ้นนิดนึงแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
เออ ค่ะ ค่ะ งานละครล่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างถ่ายกันยังไง
ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่สองเรื่องเลยค่ะมีมาตาลดาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชื่อมือปราบกระทะรั่วค่ะก็ถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งกับน้องเจมส์เจมส์จิกับอีกเรื่องหนึ่งกับพี่เต๋อค่ะ
ค่ะ
ใช่
อืมดูเหมือนพระเอกทั้งคู่นี่คือขี้แกล้งขี้อำขี้อะไร
อ๋อ
<chuckles> เออ
ดีค่ะสนุกดีไปกองเหมือนแบบไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆเราไปทำงานค่ะอืม
<chuckles> เออ มีมีแบบอย่างเจมส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแกล้งอะไรเราบ้างไหมเราแบบอาศัยความแบบตัวเล็กของเราผลักเราอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ค่ะ เจมส์เหรอคะเขาก็จะเจ้ยแจ้วของเขาไปเรื่อยค่ะเขาเป็นคนแบบคุยเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบร้องเพลงคือเวลาอ่าจริงๆพระเอกของเต้ยสองคนเวลาเขามาที่กองอ่ะกองก็จะเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบสดชื่นเวลามีเขามาอะไรเงี้ยค่ะทั้งเจมส์ทั้งพี่เต๋อเลย
อ๋อ เหมือน อ๋อแล้วแล้วอย่างพี่เต๋อล่ะคะพี่เต๋อล่ะเป็นไงบ้างเขา
ใช่ ค่ะ คลั่งรักหนักมากค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เออข้างกำลังจะบอก <chuckles> เออ ยังเออข้างรักหนักมากเขาวิดีโอคอลหาน้องใหม่ตลอดไหม
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างก็มีล่าสุดก็แบบช่วยโปรโมทเต้นเต้นเพลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ อ๋อเพลงของน้องใหม่
ใช่เพลงน้องใหม่ค่ะน่ารักน่ารักค่ะน่ารักมาก
ค่ะเคยเห็นหมวดนี้เขามาก่อนไหมคะ
จริงๆเต้ยอะรู้จักพี่เต๋อมาเป็นสิบปีแล้วค่ะแต่ไม่เคยร่วมงานด้วยเลย
อ่า อืม
คราวเนี้ยก็คือเป็นการแบบทำงานด้วยจริงๆแล้วก็อยู่ด้วยนานก็ไม่ค่อยเห็นโหมดแบบคลั่งรักเบอร์นี้อะไรค่ะแต่ว่าจะตอนแรกจริงๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออเขาก็จะเป็นคนแบบน่ารักกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มาอยู่มาเจอจริงๆก็คือเออคลั่งรักจริงๆแหละ <laughs>
<laughs>
เรามีแซวบ้างไหมคะเวลาแบบเขาวิดีโอคอลหากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แซวบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไปแบบแซวอะไรเยอะมากก็จะมีแบบอืมคุยกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยค่ะ
แล้วแล้วเต๋อกับเต้ยคนไหนคลั่งรักมากกว่ากันคะ
ค่ะเป็น
<chuckles>
ให้เป็นทางนั้นไปก่อน
อ่
เออ
ได้เลยค่ะ
า
พอตั้งแต่วันนั้นเป็นข่าวไปสัมภาษณ์ไปได้คุยกับเขาเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับว่าอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ ก็มีก็มีคุยค่ะเล่าให้ฟังว่าเออสัมภาษณ์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ไม่ได้ว่ายังไงค่ะเขาก็แล้วแต่เราอยู่แล้วค่ะ
เออคือเขาจะไม่มาออกสื่อพร้อมกันมีงานคู่กันอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม อืมเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยๆดูไปตามสถานการณ์ดีกว่าค่ะก็อาจจะมีบ้างงานที่แบบเรารู้จักใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็จริงๆก็อยากใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้จะต้องมาแบบว่าหลบๆซ่อนๆหรือว่าอะไรก็คือเวลาไปไหนทำอะไรก็ก็ออกไปข้างนอกปกติเลยค่ะ
ถ้ามีงานติดต่อมาคู่กันนี่พร้อมไหม <laughs> เออเผื่อเผื่อเผื่อ
งานงานคู่เหรอคะ เอ๊ะเขาจะเขาจะงงไหมคะ
เขาจะงงเออเผื่อไง
ก็เป็นอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนในวงการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมุติว่ามันมีงานอะไรที่มันเป็นแบบงานที่เรารู้จักกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปอันนี้ไม่แน่ใจค่ะต้องลองดูก่อนค่ะ
<laughs> เออก็ต้องลองคุยกันก่อนเนอะ
ใช่ลองคุยกันก่อนลองดูด้วยว่าอนาคตมันจะมีอะไรเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือถ้าเขาทำงานของเขาเต้ยทำงานของเต้ยมีอะไรที่เหมือนปรึกษาคุยกันได้ก็คุยกันค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิด
อะไรประมาณนั้นค่ะก็เหมือนเพื่อนคู่คิดคุยกันได้ในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จะมีโอกาสได้เห็นภาพภาพคู่กันบ้างไหม
ภาพคู่เหรอคะ
เออ
ก็
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยังไม่อยากบอกว่าจะลงเมื่อไหร่อะค่ะมันจริงๆมันขึ้นอยู่กับ
เออ เออ
feel ของเรามากกว่าค่ะว่าเออเราคุยกันไปนานแค่ไหนแล้วคือไม่อยากแบบว่าไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตาม
เออ
feel ค่ะก็
เราฟิลเราฟิล
เรามีการเออเรามีการคุยกันก่อนด้วยไหมคะว่าเออจะถ้าจะลงรูปเนี้ยต้องขออนุญาตก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะลง ก็ไม่ได้คุยนะคะอืมไม่ได้คุยก็ถ้าเขาอยากจะลงก็ก็แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็จะค่อนข้างเหมือนมีความแบบเกรงใจเรานิดนึงอะไรเงี้ยใช่ใช่
แล้วถ้าเราจะลงเนี้ยเราต้องบอกเขาก่อนไหมคะเต้ย
เต้ยว่าไม่น่าเป็นไรนะคะมันเป็นไอจีมันเหมือนมันเป็นสถานที่แบบส่วนตัวแบบเราอยากลงอะไรก็ลงอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะไปแบบจำกัดเขาว่าเอ้ยอย่าลงรูปเรานะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบมันก็ไม่น่าไม่น่าใช่มันก็เป็นพื้นที่ของเขาถ้าเขาอยากลงก็ก็ลงก็ได้ค่ะ
เออโอเคไม่ติดสรุปว่าไม่ติด <laughs>
ค่ะ
ล่าสุดงานโอเมก้าค่ะ
ค่ะ
อ่า after party ได้เจอฮันโซฮีแล้วเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยฮันโซฮีคือสวยมากค่ะเต้ยแบบเขาคือเขาสวยแบบเดินคือผ่องมาเลยอะค่ะแบบแล้วก็แบบตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยอืมตัวจริงก็คือสวยมากๆวันนั้นก็ก็ได้เจอเขาทุกคนก็เหมือนแบบรอคอยเขาเนาะจะได้เจอได้ถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้น
เราได้ เราได้มีการพูดคุยกับเขา
อืมไม่ไม่ได้คุยมากค่ะ แต่ว่ามีได้เซลฟี่ด้วยนิดหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนแซวว่าสวยคู่เลยนะคะ
อุ้ย ไม่กล้าเทียบค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็อาจจะสวยในแบบของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ